ว่านี้ได้แบบไหม ดึง
ไปมั้ง
ฮะ
ไปอยู่
10 โล 20 โลก็พอแล้ว
ยังไงก็มีแต้มกลับไปทุกคนแล้วนะ
เออมีแต้ม
แต้มกลับไปทุกคน
เออไม่ต้องกิน
จะกินไหม
ลูก
นี่ก็นี่มาเนี่ยรอบแรกสนุกนะเดี๋ยวข้างบนเนี่ยสนุกเดี๋ยวมาอยากไปเลย
มาแล้วไปแค่เดียวเขาได้แค่เดียวขาช่องเขาได้แต่โลแค่ท้องโลนะ คุณบอกตัวมาไม่มาแต่แรกตอนแรกเจอมาแรกแรกไม่มีเยอะ
ปักไอ้นั่น ปักไอ้นั่นมีปลาใหญ่นะ
นี่มีเยอะตั้งร้อยเนี่ยนี่ก็
ปลาใหญ่นะปักไอ้นั่น
นี่ไม่มีอะไรครับ นี่ก็
เดี๋ยวผมเดี๋ยวตอบที่ขู่เยอะๆนะ
เขาไม่หมด
มึงไม่หมดหรอก500
ไม่หมด
เดินเดินเดินจนกระโปรงเหี่ยวมึงไม่หมดหรอก
500 500เดี๋ยวข้างกลับมากินดีๆต้องไม่
หัว อุ้ย โอ้ โอ้ย โอ้ย ฉีก ฉีก นี่นะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ
เฮ้ยเขาว่าเท่ากันแล้วพี่หนกมั้ง
ตึงนอนเปนะครับ ต่องนอนเต็นท์นะฮะ ชิวๆคืนนี้ได้ปลา15 โล
เอาของทั้งหมดจากไหน
นี่นะครับผลผลิต เมื่อคืนนี้
ไหลเติบไหลเติบ
ยอมเลย
เบ็ด300 คันนะฮะเกือบ400 คัน
หายกี่คันครับ
นี่คนนี้ได้15 โลนะฮะเศษๆ ปลานี่ได้20 โลเศษๆคนของผมนะครับโอ้โห
นี่ของผม
นี่จะขิงเลย
โอ้ย
โอ้โห
โอ้
โอ้ย
มีไซส์ครับมีไซส์
พูดไปใครจะเชื่อครับทุกคน ย่ากูได้กินน้ำยาขนมจีนแล้ว
เนี่ยมึงกระเป๋าพยามึงเย็นก็ไปซื้อขนมจีนไปรอเลย ที่ไหนได้ยาปากเกลือหมดเลย
วันนี้นะครับฟิตฟิตฟิตจัดเลย
หัวคำฟีใจ
หัวค่ำอย่างฟิต
ไปดูปลาดีกว่าดูปลาดีกว่าไม่อยากพูดเยอะครับ
อ่า อ่าอ่า
นี่ หัวค่ำอย่างฟิต ดูตอนนี้ก่อน
เอ๊ะไม่เราแยกเบ็ด
ใครดันขึ้นเลย
เออใช่ใช่ใช่
นี่ พร้อมที่จะนับยังครับ
เบ็ด50 คันนะฮะ
อ่า
ที่ใส่ตอนวันตอนเย็นนะ
นี่
อย่าให้พลาดไปที่ดักหนูอีก
มันนับที่ใช่ป่ะ
อ่าอันนี้ทีละห้า
ห้า
สี่
ห้า 20 25
มีลุ้นว่ะ
30 5
เอ้ยถ้างี้เกินเว้ย
40 45 6 17 18 หายสองคัน
<laughs> ให้เหรอ
ไม่ให้ดิวะ ใช่ป่าวะ
<laughs>
หายสองคันครับทุกคน50 คัน
เริ่มใหม่แล้วเนี่ยซ่องคลิปแล้วเนี่ย
สี่
ไม่ใช่ตอบนะ
วนหลุด
ห้า
ใส่ดีว่ะ นะ อุ้ย
หน่อย
เฮ้ย
นั่นไง
กูบอกแล้วว่าหลุด
นั่นไง
อืม
27
นี่ดูสิ ดูสายด้วยดูสายด้วย
จุบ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  นี่
หัวค่ำยังฟิต
<laughs> พอคำไง
ยังฟิต
พอตอนเก็บเบ็ดแค่นั้นแหละ
อ๋อคาทาง
<laughs> ใครดันใครดันแทบขึ้น
ไม่เคยโดนจับคืน
10 หาง
นี่
<laughs> นี่10 หางนี่
แล้วรอบหน้าขอเพิ่มไปอีก100 คันนะ
ต้องใส่ไม่เอาแล้วมั้ง
ฮะ
ไม่เอาแล้วมั้ง
ไม่เอาถ้าเก็บเบ็ดอีกแล้วไม่ต้องไม่เอา
น่าจะ 10
ที่สั่งมาแล้วคันไม่ได้หรอก
กันให้
สอง 3 4
เออเข้ามันก็มีสายป๊อกนี่ว่า
ไม่ตายเลยว่ะกระชังมัน
อืม
ปลาช่อน
มันไกลด้วยมันเดินใส่สวิงหมาแล้วมันก็มาใส่
ปลาช่อน
ของเรานี่แบกยาวอะ
ปลาช่อนโอ้ย เจ็บ ปลาช่อน18ตัว
ปลากระลาด
ไอ้ลาด
ดาซ้ำแล้วอ่อนหนึ่ง
ลาดสามแต้มเนื้ออ่อนหนึ่ง โหใส่สวย นี่
ไม่ได้หรอกโอ้ย
ไม่ได้หรอก
<laughs>